โดนทีเด็ดของทางโมต้าในช่วงท้ายเกมก็ทำให้ตอนนี้ผ่าน สิบห้า นัดมี สิบเก้า แต้มอยู่มิดฟิลด์เลยครับมีอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์สรวิทย์พานทองรัชตะบอรักษาและคู่สุดหน้าเบนชเว
ของการท่าเรือครับให้โค้ชโย่งวรุษศิมาคาครับมาดูแลแต่ว่าเกมที่สนามบุญญจินดาเริ่มขึ้นแล้วนะครับ โดยทางทีมเยือนครับการท่าเรือเป็นฝ่ายเขี่ยก่อนนะครับ จะบ้านเทโรในเสื้อสีแดงขาวนะครับแต่ว่ามาจังหวะนี้ครับการท่าเรือนะครับเปิดเข้ามาแต่ว่ายังติดอยู่ครับเทโรแต่ทิ้งออกมาก่อนครับ เอกชัยเปิดโด่งยาวมาลูกนี้มงแต่ว่ายังเขี่ยวได้ครับสุปนันท์มงบอลไปหน่อยนะครับกะลิกะลีแต่ว่าหนุ่มได้ใหม่ครับเทโรยังได้อยู่ครับกะลิกะลียิงลูกนี้แล้วบอลผ่านหน้าประตูออกไปครับ
โอ้โหน้ำหนักดีเลยครับจังหวะซัดของชัยเปิดมาน้ำหนักโหม่งเบาไปเยอะเลยครับแล้วท่าเรือเคลียร์ไม่ขาดครับสุพนัน จุดพลุขึ้นมาแล้วเจอตั้งกลับมาฟาดเลยครับ แต่ง หนึ่งจังหวะแล้ววอลเล่ครับคาริคารี บอลในใบไม้ร่วงด้วยเลยครับแต่ว่าที่
เควินยกหลบยังได้อยู่เล่นสองคนยังได้อยู่ครับบดินบดินโยกมาเข้าในกรอบเขตโทษแล้วยังได้อยู่บดินเอาตัวรอดไปได้แล้วสุดท้ายโดนเตะลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษเลยครับให้แซคฮอนนี่ครับใบสไลด์เตะครับ
เควินให้ตรงนี้มาแล้วดูครับแหวกกลางผ่านเฉยเลยครับเอกชัยก็ไม่กล้าจะทำฟาวล์นะครับเพราะว่ากลัวเสียจุดโทษแต่ฮอนนี่คือฟ้องว่าจังหวะเสียบแบบเข้าที่บอล เดี๋ยว
โอ้โห
ไม่โดนบอลเลยครับนี่ โอ้คือถ้ามาบังทางเอาไว้ก่อนเนี่ย ก็น่าจะ ทำให้บอล
ให้สัญญาณครับ บอลทารี่วิ่งแล้วก็หยุดแล้วก็วิ่งลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับยิงไปด้านซ้ายตัวเองครับขณะที่ ยศพลเองก็พุ่งไปซ้ายตัว
วิ่งมาจริงตรงนี้นะครับรอให้ ทางยศพลเนี่ยพุ่งไปก่อนครับแล้วก็แปนิ่มๆเข้าไปครับหนึ่งศูนย์ของการท่าเรือครับนาทีสิบสี่จากบาลอสทาเดลี่ครับ
โอ้โหชูขึ้นกับหลังมาที่อับดุลนาฟิดปืนละเฮงเปิดมาแล้วชลีครับช่วยมงเอาออกมาไม่ถึงบอลแต่ว่ายังดีครับยังขวางไว้ได้ครับยังไม่ได้ครับยังช่วยกันได้ดีครับท่าเรือ
จังหวะไม่ดีครับจริงๆบอลน้ำหนักก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ โอ้แต่ออกแล้วไปติด พวกเดียวกันเองด้วยครับ เนี่ยครับ มีชาลีครับกับคาริคารีซึ่ง อยู่ข้างหน้าครับแต่จังหวะยิงเองก็ยังมีติดตัวตัวเลยครับ
วรชิตครั้งนี้เปิดโด่งมาแล้วได้มงครับโอ้โหชนคานแล้วสุดท้ายครับซ้ำไปครับชาลีครับครับสองประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวต้องดูจังหวะแรกที่ได้มงและบอลไปชนคานกระดอนมาถึงชาลีครับครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับการท่า
รอชิดเปิดเสาแรกคราวนี้ ใช้บอลยาวแล้ว เหมือนจะโดนไม่เต็มด้วยครับโอ้โห
โอ้โหนี่จังหวะปฐมพลปฐมพลไหลมาด้านซ้ายบัดดินลูกนี้แล้วบอลผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับบอลได้เปรียบอยู่ที่เควินเควินไหลต่อมาแล้วลูกนี้ไปไม่ดีครับวรชิตโอ้โหไม่โดนบอลครับโอ้โหไม่มีใครแล้วครับแต่ว่าไปไม่โดนบอล
แล้วครับบังแล้ว ได้ว่าเล่นได้เปรียบขึ้นมาแล้วดูเซนส์ในการจ่ายเควินครับโอ้โหเหนือชั้นจริงๆแต่ว่าจังหวะจะวางเท้ายิงบอลเหมือนมีกระดอนพื้นเล็กนะครับทำให้วางเท้ายิงมันก็ไม่ดีไปเลยครับ ถูกเปลี่ยนตัวออกครับแล้วส่งยูซูมูของตัวใหม่ลงเล่นแทนครับก็เดี๋ยวจะปรับมาเล่นหลังสี่แล้วนะครับโปลิศเทโร
ก็ก่อนหน้านี้นี่เทโรก็ขยับไปลื่นครับไปเสียจังหวะตัวเองครับแล้วสุดท้ายโดนท่าเรือดักมาโอ้โหบอลแล้วทารานี่มาแล้วฟิลิเป้ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ไม่ได้ประตู ที่สาม
ดักเราไม่ดีแต่ตรงนี้มาฟ้องว่าจะเป็นจังหวะฟาวล์แต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ ปฐมพลให้เข้าช่องมาแล้วดูแต่งเข้ามาแล้วจ่ายต่อมาเหลือๆเลยครับแต่ว่าจังหวะยิงโอ้เอียงไปนิดเดียวครับ
ครับ
ไม่งั้นประตูแรกของเขากับท่าเรือจะมาตั้งแต่เกมประเดิมสนามเลย
จังหวะไปครับบอลยาวออกมาครับของบริเตโรแต่ว่าการท่าเรือยังดักไว้ได้ครับแล้วเปิดปุ่มมาอีกแล้วครับ
โอ้
โดนไม่แดงเลยครับรัชตะก่อนหน้านี้ก็เปิดปุ่มไปครั้งนี้นะครับผู้ตัดสินกล่องปุ่ม ดูครับ
ดูครับ
อันตรายครับเป็นแบบนี้
นั่นคือ ไม่ได้เบรกเลยครับโอ้โหโดนเต็มๆข้อเท้าของทางเมโตสครับ ดูช็อตนี้คือถึงบอลก็จริงครับแต่แท็กติกก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยครับโรยสเทโลบอลยาวขึ้นมาครับชาลีครับ
ยังได้อยู่ครับฟิลิเป้ฟิลิเป้ปั่นลูกนี้บอลผ่านหน้าประตูไปอีกครั้งนะครับ พยายามที่จะชื่อใน scoreboard เหมือนกันกับฟิลิเป้เนี่ยไปได้สวยแล้วครับพยายาม โง่แต่สุดท้ายนี่โดนแย่งไปได้ครับท่าเรือไหลมาที่ฟิลิเป้อีกครั้งครับฟิลิเป้ฟิลิเป้พาบอลกรอบเขตโทษแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหแรงไปครับแต่ว่ายิงได้ครับโอ้โหบดินกระโดดยิงเลยครับแต่บอลโด่งครับคานออกไป พาบอลมาด้านขวาครับสุพนันสุพนันรอเพื่อนอยู่แล้วไหลมาต่อที่บอลทารี่ครับแล้วทารี่ดึงจังหวะยิงด้วยซ้ายแต่ว่ายังติดบล็อกแล้วบอลเลยมาที่ศักดิ์เผยพิมายเรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่เจ็ดสิบห้าครับธีรศักดิ์เผยพิมายทำ
บอลของสุพนัน ลากเราให้ตรงนี้มา บาลอสดึงจังหวะครับสองคนแล้วมาถึงธีรศักดิ์ได้แท็บนิ่มๆไหมครับ ดูจังหวะ บาลอสครึ่งแล้วเนี่ยครับไปพยายามจะยิงแต่ว่า ฉลับสุด
ไม่ผ่านครับเฉลิมศักดิ์เฉลิมศักดิ์ลองบอลยาวบ้างครับใช้ความเร็วครับธนาสิทธิ์สปีดมาครับยศพลใครถึงก่อนแล้วลูกนี้เปิดมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ความเร็วของ ธีรศักดิ์เผยพิมายครับวิ่งมาแล้วก็ได้หมกเลยครับ สี่ประตูต่อโปลิศเทโรครับ
บอลเปิดวางมาแม่นจริงๆครับให้สปรินต์มา แล้วถึงก่อนครับตวัดตั้งใจตรงนี้เข้ามาแล้วก็หม่งนิ่มๆเลยครับ โมยศพลเนี่ยออกมาพยายามจะ มาตัดตรงธนาสิทธิ์นะครับ แล้วดูอาจจะชำเลืองหางตาแล้วตวัดเห็น ช่องตรงนี้เลยให้มานะครับแล้วก็หม่ง
นะครับของโอ้โหท่าเรือครับฟิลิเป้จากขวาไปอยู่ซ้ายครับฟิลิเป้พาบอลมาธีรศักดิ์เรียกบอลอยู่ครับจะป้อนไหมยิงเองเลยครับลูกนี้โอ้ชนเสาครับยังไม่ออกครับธนาสิทธิ์ยังเก็บไว้ได้อยู่พาบอลขึ้นมาเจอนี่ไปขวางอยู่ครับ ธีรศักดิ์เผยพี่ไม้เปิดเข้ามาแต่ว่าติดเอ้าแต่ฟิลิเป้ไหลโอ้โหไม่มีใครครับตัวหลังไม่เต็มสี่นาทีนึงครบแล้วนะครับทดเวลา แล้วผู้ตัดสิน มงคลชัยเพชรศรีครับเป่าจบเกมการแข่งขันเลยนะครับโปลิศเทโร เอฟซี
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ